สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการส่งสัญญาณภาพ จากมือถือมายังโปรเจคเตอร์แบบไร้สายโดยที่เราไม่ต้องต่อสายสัญญาณใดๆทั้งสิ้นครับ โปรเจคเตอร์ที่จะนำมาสาธิตในครั้งนี้ก็จะเป็นของ Epson ครับรุ่น ซี โอ เอฟ เอช ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ รุ่นนี้ไม่มี Wi-Fi built-in ในตัวนะครับ โดยเราจะใช้วิธีการใช้อุปกรณ์เสริม ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Wireless Screen Casting Kit นั่นเองในการเชื่อมต่อจากมือถือมายังโปรเจคเตอร์ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับนำอุปกรณ์การรับสัญญาณ Wi-Fi ครับ เสียบเข้าช่องสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับหนึ่งช่องครับ เสียบเข้าไปได้เลยครับ ตามมาด้วยเสียบสาย ยู เอส บี ไฟเลี้ยงนั่นเองครับ หลังจากที่เสียบอุปกรณ์เข้ากับโปรเจคเตอร์แล้ว หน้าจอโปรเจคเตอร์ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองครับนำอุปกรณ์การส่งสัญญาณภาพเสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี Type C ของมือถือครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงคำว่า Play นะครับ สัญญาณภาพก็จะถูกส่งไปยังโปรเจคเตอร์ทันทีครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยนะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ เราสามารถปรับภาพให้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอนได้อย่างง่ายดายนะครับ ถัดมาครับเราสามารถเซตระบบเสียงให้ออกไปยังโปรเจคเตอร์ได้ด้วยวิธีการเลือก Display Device นั่นเองครับ สัญญาณเสียงก็จะถูกส่งไปยังโปรเจคเตอร์ทันทีครับ
ของเป็นตัว speakerphone นะคะ ชื่อว่า Jabra Speak เจ็ดห้าศูนย์ เอ็ม เอส นะคะ เป็น speakerphone สำหรับพกพานะคะสำหรับกลุ่มประชุมเล็กๆ ห้าถึงหก คน ใช้งานง่ายแบบ Plug and Play และสามารถพูดคุยกับผู้ประชุมสูงสุดได้ถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทำงานง่ายร่วมกับอุปกรณ์แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนและแล็ปท็อป โดยเสียบสาย ยู เอส บี หรือว่าจะเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธก็ได้นะคะ รับรองทุกแพลตฟอร์มการประชุมชั้นนำของโลกเลยค่ะ
ถัดมาครับผมจะมาลอง test อุปกรณ์เจ้าตัวนี้ครับว่าสามารถส่งสัญญาณภาพได้ไกลสุดประมาณกี่เมตรนะครับ ระยะที่ดีที่สุดนะครับไม่ควรเกิน สิบ เมตรนั่นเอง ถ้าเกิน สิบ เมตรเมื่อไหร่ครับสัญญาณภาพจะสะดุดทันที ขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าไม่ควรวางห่างกันเกิน สิบ เมตรนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปวิดีโอของผมจบลงไปแล้ว กับการสาธิตการเชื่อมต่อแบบไร้สายของเจ้าตัวอุปกรณ์ Wireless Screen Casting Kit ของตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าใช้แทนสายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เลยครับ ที่สำคัญไม่ต้องลงแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นครับ แค่มีอุปกรณ์ สอง ชิ้นนี้ครับ ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้อย่างง่ายดาย โดยฝั่งนี้จะเสียบเข้าที่โปรเจคเตอร์ครับ เป็นช่องสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type A เป็นช่องเสียบชาร์จไฟ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสายสัญญาณแบบ ยู เอส บี Type Type C นะครับ เสียบเข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์มือถือที่มีช่องต่อสัญญาณ Type C แล้วก็ต้องเป็น Display ครับ ง่ายๆครับไม่ยุ่งยากครับไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับ โปรเจคเตอร์ที่ไม่มี ฟังก์ชัน Wireless Built-in ในตัว แนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ ใช้งานได้ดี ภาพคมชัด ไม่สะดุด หาซื้อได้ที่ไหนล่ะครับ หาซื้อได้ที่โปรเจคเตอร์หนึ่งศูนย์แปดได้เลยนะครับ มีวางจำหน่าย สามารถทักเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางเพจร้านโปรเจคเตอร์หนึ่งศูนย์แปดของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ